เดียร์น่าคะวันนี้มายังไงคะกับ Shopee Premium
ไทยดีไซเนอร์ค่ะลูก
ค่ะ วันนี้ก็มาในนามของแบรนด์ เอ เอส วี นะคะ เป็นแบรนด์ของในเครือของอาซาว่าค่ะ แล้วก็เราก็ทำขนมขายใน Shopee อยู่แล้วด้วย ก็ทั้งสองทางเลยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้ง Shopee แล้วก็อาซาว่าค่ะ
นอกจากเราเป็นนักคนขายแล้วเราเป็นนักช็อปได้ไหมคะใน Shopee
ชอบด้วยค่ะ กลางคืนเหงาๆก็เลื่อน Shopee นั่นแหละค่ะ ช้อปปิ้งสนุกมากค่ะ
พอได้แบบว่าไทยไทยดีไซเนอร์มาร่วมกับ Shopee เรารู้สึกยังไงบ้างไหม
ดีนะคะ คิดว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การซื้อของออนไลน์ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆค่ะ ก็ดีมากค่ะ
เอาฝากแฟนๆเราที่แบบว่าเป็นแฟนๆ Shopee เองแล้วก็แบรนด์แบบแบรนด์แบรนด์ของไทยดีไซเนอร์ต่าง
ค่ะ ก็ฝากแฟนๆ Shopee นะคะ ที่อยากจะช้อปปิ้งเสื้อผ้า ตอนนี้ก็มีแบรนด์เสื้อผ้าของไทยดีไซเนอร์นะคะ เข้ามามากมายเลยค่ะ ก็ช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ใน Shopee ค่ะ
ๆอ่าเดียร์น่าคะตอนนี้หมดสัญญาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
คนคนคนตกใจเหมือนกันเนาะตอนที่เราไปออกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <chuckles> ค่ะ จริงๆก็มีคนถามเยอะว่า อุ๊ย ทำไมถึงไปออกร้องข้ามกำแพงได้
เออ
เพราะว่าอิสระแล้วค่ะ ก็เลยสามารถออกรายการได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
หมดไปตั้งแต่ตอนไหนครับเดียร์น่าเพราะหลายคนตกใจพอเห็นเดียร์น่ากลับมาร้องเพลงครั้งแรกยังคิดว่าเดียร์น่าแบบอาจจะขอเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่ง ใช่ไหม ๆ ไม่ได้บอกใครเลยใช่ๆ ไม่ได้บอกใครเลยค่ะ ก็หมดสักพักประมาณ ด สอง เดือนได้แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จังหวะพอดีรายการติดต่อเข้ามา ก็เลยได้ไปออกร้องข้ามกำแพงพอดี จริงๆก็ตื่นเต้น
เออ
เพราะว่าไม่ค่อยร้องเพลงเลยค่ะ
ใช่ถือ
เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงในรายการเลย
อืมแล้วเป็นไงบ้างครับได้ไปเซอร์ไพรส์น้องบลูด้วย
ใช่ เซอร์ไพรส์บลู จริงๆ คือเป็นคนจังหวัดเดียวกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ตกใจที่น้องทายถูก เพราะว่าเขาน่าจะคิดว่าเราไม่น่าจะมา เพราะว่าคงมีแต่คนรู้สึกว่า เออ เราอยู่ช่องสามอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 แล้วเป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงตัดสินใจที่ที่จะแบบผันตัวเป็นอิสระในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าอยากจะรับอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ทั้งธุรกิจตัวเองด้วยอะค่ะ อยากจะทำอะไรที่ ที่หลากหลาย ที่แปลกใหม่ออกไปบ้าง แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่ด้วย ด้วยดีนะคะ ท่านก็แบบสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจเต็มที่อะค่ะ
ยังมีผลงานอะไรครับกับที่สังกัดเดิมอยู่ไหมครับ
มีค่ะ ก็ฝากละครด้วยเลยนะคะ ลายกินรีค่ะ จะ on air เดือนนี้ค่ะ
เออ
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้แผนการโปรโมทอะไรอย่างนี้มันจะต้องติดขัดไงไหมครับเพราะว่า
ไม่เลยค่ะก็คือปกติทุกอย่างก็ยังอยู่ในนามช่องสามแบบเหมือนเดิม
ก็ยังสามารถไป
อะไรอย่างเงี้ย แค่แบบอาจจะรับงานข้างนอกได้มากขึ้น แต่ก็ยังคงโปรโมตละครปกติได้เลยค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพราะอิสระอะไรอย่างเงี้ยเรามีความคิดหรือว่ามีงานติดต่อเข้ามาเยอะขนาดไหนครับ
ก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ รายการบ้าง แล้วก็มีละครบ้าง แต่ว่าอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันอยู่ ก็เลยยังไม่อยากจะบอกตอนนี้ เดี๋ยวรอให้มั่นใจสักแบบเดือนนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะรู้
เยอะไหมครับ
มีเยอะไหมเอ่ย
ไม่ ไม่ กลางๆค่ะ มีบ้าง มีเรื่อยๆค่ะ ก็ดูๆอยู่ค่ะ
อโศกไหมครับ
อโศกเหรอ
ตอนอโศกไหมโศก
ก็มีบ้าง
เออกี่เรื่องอะค
อ๋อ
<chuckles>
รับที่ตอนนี้ติดต่อมาแล้วพอเราเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ตอนนี้ที่คุยๆอยู่มีเรื่องเดียว แต่จริงๆมีเข้ามา แต่ว่าเดียอยากจะค่อยๆดูอะค่ะ อยากจะรับปีละเรื่องหรือว่าสองเรื่อง เพราะว่า กลัวจะไม่มีเวลาโฟกัสด้วยค่ะ
กับธุรกิจขนม
ด้วยแล้วก็กับละครด้วยพอเคยรับละครสองเรื่องแล้วรู้สึกว่าหนักทำการบ้านแบบค่อนข้างยากเพราะว่าต้องชีวิตวนลูปเลยเจ็ดวันรู้สึกแอบหนักไปนิดนึงก็เลยอยากค่อยๆดูอาจจะแบบคาบเกี่ยวกันได้แต่ว่าถ้าเกิดเปิดพร้อมกันสองเรื่องรู้สึกว่าแอบหนักไปนิดนึง
แสดงว่าหนูยังอยากอิสระอยู่ไหมครับหรือว่าอยากอยากอยาก
ยังยังคงอิสระอยู่ค่ะคิดว่าคงอิสระนะคะเพราะว่าจะได้ไปหลายที่ได้จริงจริงๆช่องสามก็ยังอยากจะเล่นละครเหมือนเดิมอยู่นะคะแต่ว่าก็อยากจะลองอะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิมบ้างอะค่ะเท่านั้นเลย
อืม ปรับตัวได้ยังครับพอมาเป็นนักแสดงอิสระ
ตอนแรกก็โหวงๆนะแบบอุ๊ยตายแล้วแบบเหมือนไม่มีสังกัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับตัวได้แล้วค่ะชินแล้วรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วการเลือกรับงานอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกสบายหรือว่ามันมีความชอบของส่วนตัวมากเยอะสักขนาดไหนสำหรับตัวเดียน่า
จริงๆการได้รับงานก็อยู่ที่ตัวเราเลยค่ะอยู่ที่ว่าเออได้บทที่เหมาะกับเราไหมแล้วก็แบบเฮ้ยอยากจะลงไปรับบทนี้ไหมอย่างเงี้ยเลยอะค่ะก็จริงๆถือว่าอิสระในการตัดสินใจมากขึ้นแล้วกันใช่ค่ะ
อ่า แล้วธุรกิจหนูก็ตอนนี้หนูขยายตัวมาก
จริงๆก็ยังทำออนไลน์อยู่เหมือนเดิมค่ะร้าน Delicious ขนมนะคะที่ที่ออกรายการร้องข้ามกำแพงก็คือน้องบลูกับไบร์ทคือโปรโมทให้แบบน่ารักมากแล้วคนก็มาสั่งกันตามขอบคุณมากๆ
สุดฤทธิ์มาก
จริงๆเราอยากจะเปิดเป็นหน้าร้านไหมคะหลายคนก็เริ่มจากเออออนไลน์พอมันบูมก็ทำเป็นหน้าร้าน
เลยค่ะ ใช่ก็อนาคตอาจจะมีค่ะแต่ตอนนี้ก็แบบเรื่อยๆไปก่อนรู้สึกว่าออนไลน์มันสะดวกสบายแล้วก็เหมือนไม่ cost ไม่ต้องเยอะมากค่ะจริงๆตอนนี้ก็มีอีกธุรกิจก็คือร้านชานมไข่มุกเออเตคาเฟ่ที่พารากอนค่ะ
อ๋อก็เป็นเกี่ยวกับ
ที่มีหน้าร้านเกี่ยวกับขนมอะไรอย่างงี้ชอบอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเออทำทางนี้เลยดีกว่า
อาหารและขนมคู่กันอะไรอย่างงี้ อันนี้เพิ่งเปิดเหรอครับธุรกิจชาไข่มุก
เปิดต้นปีค่ะชาไข่มุกเปิดต้นปีที่ผ่านมาเออปีนี้แหละค่ะ
อ๋อ อืม
อย่างขนมพอน้องๆช่วยโปรโมทตอนนี้ทำทันไหมคะ
ต้อง pre-order เลยค่ะตอนนี้ใช่ก็คืออีกประมาณสองอาทิตย์ถึงจะได้กินก็ต้องขอบคุณสองหนุ่มมาก
หนุ่มๆเหรอที่ช่วย
หนุ่มๆช่วย
คือจริงๆอ่ะ
โปรโมท
โปรโมท
เออเดียไม่คิดว่าไบร์ทจะพูดว่าแบบเดียชอบทำขนมอร่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเดียก็คิดแล้วว่าเฮ้ยไบร์ทห้ามใบ้แบบนี้เพราะว่าบูอาจจะรู้ปรากฏว่าก็รู้จริงๆ
เออขนมใบเป็นเป็นการใบ ใช่ แล้วก็รู้จริง
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณมากที่แบบนึกถึงเราเวลาที่นึกถึงคุกกี้อย่างเงี้ยก็
เออ
ขอบคุณจริงๆ
แล้วพอไปออกรายการเห็นว่ามันยังไม่เคยได้ร่วมงานกับบลูอะไรอย่างเงี้ยกันด้านการละครอะไรเงี้ยมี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 ใครสนใจให้เราไปเล่นคู่กันไหม
ยังไม่มีนะแต่ว่าอ่านคอมเมนต์ก็น่ารักมากเขาบอกว่าอุ๊ยแบบเหมือน story ที่เราเล่าอะค่ะว่าเราเคยเจอกันตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็ปลื้มน้องอะไรอย่างเงี้ยมันบอกที่จะเอาไปทำเป็นซีรีส์เหมือนกันเนาะ
เออ อืม ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องที่หยิกแก้ม
ก็ ใช่ใช่ใช่อยากไปหยิกแก้มเขาแต่ไม่ได้ไม่ได้หยิกตอนเด็กอะเออ
เออถ้าเราเล่นด้วยกันจะมีเขินไหมคะแบบความ
เออ
ก็เขินนะเอาจริงแบบเหมือนไปสารภาพบอกรัก
รู้สึกเก่าๆมันจะ
เป็นเราบอกเขาเออ
เขาอะในรายการ
ในฐานะรุ่นพี่
ก็ก็เขินเขินเขินใช่ค่ะก็แต่ยังไม่มีติดต่อเข้ามานะคะแต่ถ้ามีก็คงแอบเขินเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
เออ แฟนคลับก็จิ้นเนาะ
ใช่ค่ะก็
อืม
เออมันมันคงเป็นอะไรที่น่ารักอะเหมือนเชื่อว่าในวัยเด็กทุกคนก็คงมี moment แบบแอบปลื้มรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วแฟนเราไม่ถามหรอครับ
แฟนแฟนเดียวเหรอคะเอ้ย
คนคุยอ่ะคนคุย
เออมีแซวไหมเอ่ยเหมือนเราแบบว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
โสดเหรอ
อ๋อ หมายถึงว่าเขาไม่ได้แซวอะไร
ไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
เอ
ไม่ได้แซวอะไร
อ
ตกใจ
แต่เขาแต่เราได้บอกเขาก่อนไหมว่าเออเนี่ยเรา
เลย
เออเราจะไปออก
จะแบบว่าจะไปสารภาพในรายการหรืออะไรอย่างงี้
ไม่ได้บอกเลยค่ะ เอาจริงตัวเองก็ยังไม่คิดจะพูดเลยอะ เหมือนไม่คิดว่าจะเล่าเรื่องนี้ แต่ว่าเหมือนจังหวะทุกอย่างพาไป ก็เลย เออ บอกแล้วกันว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม ก็เป็น moment น่ารักดีๆเนาะในในวันวันวาน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะความรักปัจจุบันล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันเหรอคะ เรื่อย ๆ เลยค่ะ ก็เป็นคนไม่ค่อยหวือหวาอยู่แล้วอะค่ะ ก็ดูเรื่อย ๆ ยาว ๆ ไม่รีบ
อยู่เงียบๆเนาะ
อยู่ยาว
อยู่เงียบ ๆ สบายใจดี <chuckles>
เออ โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ